สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ นำเสนอให้ชมกับบ้านเปล่านะคะ แปลงนี้อยู่ในโครงการเอื้ออาทร สิบเอ็ดทับหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ซอย สิบ หมู่ เก้า ตำบล ปากทาง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตรค่ะ รีโนเวทบ้านไปบ้างแล้วนะคะ ต่อเติมหลังคา ต่อเติมห้องครัว ถมดิน ทาสีใหม่ทั้งหลัง ทำรั้วใหม่ค่ะ บ้านสวยบรรยากาศดีๆนะคะ พร้อมเข้าอยู่และทำเลอยู่ใกล้เมือง อยู่ใกล้สถานีรถไฟ อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้เซเว่นนะคะ เป็นบ้านในโครงการเอื้ออาทรค่ะทุกท่าน บ้านเปล่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ราคา เก้าแสน บาทค่ะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องนั่งเล่น หนึ่งห้องครัวต่อเติมนะคะ และหนึ่งโรงจอดรถค่ะ ท่านใดอยู่ในอำเภอเมืองพิจิตรหรือทำงานอยู่ในพื้นที่นั้นนะคะ ท่านสามารถติดต่อเข้านัดชมแปลงจริงกันได้นะคะ มีบ้านเป็นของตัวเองอย่างไงก็ดีกว่าเช่าค่ะทุกท่าน สนใจนัดชมก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ เก้าแสน บาท บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ใต้คลิป จะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจค่ะ สำหรับในเวลานี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ